นั่งสมาธิกันทำใจนิ่งๆไปฟังไปนั่งไปจะได้สองเด้ง นะ ได้ได้ประโยชน์สองอย่างเลย วันนี้ยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสองกันยาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นวันพระ แปดค่ำ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหกเนาะโอ้
มีคนทวงเลย
เอ๊ะเมื่อกี้ว่าหกสิบเจ็ดเหรอ
ยี่สิบหกครับ
โอ้ยี่สิบหกตายแล้ว เนี่ยสัญญาไม่เที่ยง ใจใจมันบอกหกสิบหกแล้วพูดไปยี่สิบหกพศยี่สิบหกเนี่ยเป็นวันวันบวช ปีที่บวชพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นปีที่บวช แต่อยากบวชนะตั้งแต่พศไหนไม่รู้ป ปสี่ปสี่เริ่มคิดอยากจะบวช แต่จะได้มาบวชจริงๆปหก แล้วก็มหนึ่งขอบวชก็ไม่ได้บวชมาได้บวชจริง ยี่สิบหก เดือนมีนา ก็จนมาถึงวันนี้ กี่ปีแล้วก็ไม่รู้สี่สิบปีมั้ง
สี่สิบพอดี
สี่สิบกว่าปี ไวมากแป๊บเดียว นั้นเผลอแป๊บเดียว เรามีชีวิตทางโลกแค่สิบสี่ปี เราอยู่ในทางธรรมนี่สี่สิบปีแล้ว สี่สิบปีมันแป๊บเดียว แต่เราว่า เรามีความสุขกว่าทางโลก อาตมาไม่อิจฉาหรอกไอ้พวกผู้ดีพวกเงินร้อยล้านพันล้านเราไม่อิจฉา เคยไปกับหลวงพ่อโอภาส ไปกิจไปไงท่านขึ้นบ้านนี้เราก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังท่าน คนก็แห่แหนมา ท่านก็สอน เขาก็ถามว่า ธุรกิจจะต้องแก้ยังไงตรงนั้นต้องทำยังไง อ้าว ท่านก็แนะนำไปลงจากบ้านนี้ไปบ้านโน้น อ้าว คนนั้นป่วยเป็นมะเร็งท่านก็สอน เมตตา ไอ้คนที่ยังไม่ตายก็ถามธุรกิจทำยังไงจะรวย ต้องแก้ยังไงต้องปรับปรุงยังไงท่านก็แนะนำ ขึ้นอยู่สองสามบ้าน ดูแล้ว ระดับร้อยล้านพันล้านทั้งนั้น เศรษฐีทั้งนั้น ก็นั่งรถกลับมา ขากลับหลวงพ่อท่านเพลียท่านก็นอน เราก็นั่งอยู่ข้างหลังท่าน นั่งเบาะหลัง เราคิดเอ๊ะ อยากฟังเทศน์ ไม่ได้ฟังเทศน์มานานแล้ว พอคิดไปคิดมาหลวงพ่อท่านก็ลุกขึ้นมานั่ง หันมาบอก จับมือ ตุ ตุกลาง คนเรามันทุกข์สามอย่าง ทุกข์สามอย่าง หนึ่ง ทุกข์เพราะตัวเอง ทุกข์เพราะตัวเองทุกข์ไง หิว เจ็บป่วย อยากได้ อยากมี นะ ทุกข์เพราะตัวเอง ทุกข์เพราะผู้อื่น คือทุกข์เพราะลูก เพราะเมีย เพราะญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง ทุกข์เพราะคนอื่น คนที่รักก็ทุกข์ คนที่เราเกลียดก็ทุกข์ ทุกข์เพราะทรัพย์ สาม ทุกข์เพราะทรัพย์ ทรัพย์มีมากก็ทุกข์ ทรัพย์มีน้อยก็ทุกข์ ทรัพย์ไม่มีก็ทุกข์ <coughs> คนเรามันวนเวียนอยู่สามอย่าง ทุกข์เพราะตนเอง ทุกข์เพราะผู้อื่น ห่วงเขารักเขา แล้วก็ทุกข์เพราะทรัพย์ มีมากมีน้อยไม่มี เป็นกังวล มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ มนุษย์เรา คนเรามักจะมองคนอื่น เวลาชี้ นิ้วชี้ไป ชี้คนอื่นมันนิ้วเดียว แต่ชี้เข้าหาตัวมันสามนิ้ว นะ ชี้คนอื่นมันนิ้วเดียว แต่ชี้เข้าหาตัวเองมันสามนิ้ว เพราะฉะนั้นจงดูตัวเองให้มากกว่าดูคนอื่น ท่านสอนเสร็จแล้วท่านก็ลงไปนอน เราก็มาพิจารณา เราทุกข์เพราะตัวเอง ทุกข์เพราะคนอื่น และทุกข์เพราะทรัพย์ และเราจะแก้ทุกข์ยังไงอะนะ เราก็ไม่ต้องยึดในตัวเอง ยึดในผู้อื่น ยึดในทรัพย์ เราทุกข์เพราะเรายึดนี่เอง นะ เอาไม่ยึดได้ยังไงอะ ของมันต้องกินต้องใช้ นั้นต้องใช้แบบมีปัญญา นะ ถ้าเป็นนักบวชก็เป็นเหมือนธนาคาร เขาเอาเงินมาฝาก ฝากแล้วเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ นะ ไม่ให้ขาดทุน ถ้าไม่เช่นนั้นได้เงินได้ทองมาก็ขาดทุน นั้นพวกเราเกิดมาแล้วอย่าอย่าขาดทุนนะ ให้ได้ปัญญา เรายึดสิ่งใดสิ่งนั้นก็ให้โทษเรา หลวงพ่อชาเนี่ย จะไปเยี่ยมบ้านธุดงค์ไปเก้าปีหลายปี ไปอยู่กับหลวงปู่กินรีพอจะกลับบ้านหลวงปู่กินรีถามว่า ท่านชากลับไปบ้านไปหาใคร ถ้าท่านรักใครคิดถึงใครเป็นห่วงใคร คนนั้นจะให้โทษท่าน คนนั้นจะให้โทษแก่ท่าน พวกเราก็เหมือนกันเรารักใครคิดถึงใครเป็นห่วงใคร คนนั้นก็คือทุกข์ของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงมาฝึกจิต ฝึกทำจิตของเราให้สงบ ให้มีสมาธิ เพื่อที่จะได้ปลดห่วงปลดภาระ เราอยากอยู่ในที่สงบที่เงียบ เงียบที่สุดไม่ใช่สถานที่ เงียบที่สุดคือความสงบของใจเรา คือความมีปัญญารู้ทัน รู้แจ้ง ตามความเป็นจริง ไม่ใช่รู้อะไรที่เกินเลย พุทธเจ้าให้รู้ตามความเป็นจริงยอมรับความจริงได้ เมื่อยอมรับความจริงได้มันก็ไม่ทุกข์ ก็ไม่มีความทุกข์ในหัวใจของเรา เหมือนอย่างหลวงปู่ขาวอนาลโยนะ อุตส่าห์ไปค้าขาย ต้อนวัวไปค้าขายเป็นนายฮ้อย ไปทีสมัยนั้นต้องเดินไปเอาวัวต้อนวัวไปไปค้าไปขาย ต้อนไปไปทีก็หลายวัน กลับมาปรากฏว่าเมียมีชู้ เมียไปมีกิ๊ก นะไปมีแฟนใหม่ หลวงปู่รู้เข้า วันนั้นรู้ก็แกล้งทำเป็นว่าไม่รู้ เอาวัวออกไปออกไปแล้วย้อนกลับมา กลับมาปรากฏว่า ภรรยาอยู่กับชู้อยู่ ในห้อง หลวงปู่ก็ ถือดาบอย่างดีเลย กะว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วจะฟันให้มันตายทั้งคู่ โกรธแค้นเลือดขึ้นหน้าแล้วมึงหลอกกูกูไปทำงานแทบตายมึงหลอกกู พอเข้าไปถึงพังประตูเข้าไปเงื้อมดาบจะฟัน ทั้งภรรยาทั้งชู้ก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต บอกยอมรับผิดทุกอย่างอย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าฉันเลย อย่าทำอะไรฉันเลยฉันยอมรับแล้ว หลวงปู่ขาวพอได้ยินว่ายอมรับผิด แล้วท่านก็ยดลดเอามือลง ไม่ฆ่า จับมือชู้สองคนนั้นนะ ถ้าเธอรักกันจริงฉันยกให้ หลวงปู่ก็ยกภรรยาให้ชู้ไป แล้วท่านก็สลดสังเวชใจในกิเลสมนุษย์ จึงออกบวช และหลวงปู่ก็ออกบวชเลย บวชแล้วก็ปฏิบัติไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ได้เป็นศิษย์หลวงปู่มั่น ได้บรรลุธรรม ตอนหลังมาท่านมานึกถึงเรื่องเก่า ท่านก็ได้ลูกศิษย์ก็ทำเหรียญถวายท่านบอกให้เอารุ่นหนึ่งว่าด้านหลัง เป็นรูปบัวพ้นน้ำ ด้านหน้าเป็นรูปท่านด้านหลังเป็นบัวที่มันพ้นน้ำมีพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าไม่ให้มีห่วง ท่านบอกรุ่นนี้รุ่นหายห่วงเพราะว่ามาปรารภถึงภรรยา ท่านก็ขอบใจชู้ว่าถ้าไม่มีชู้มาเอาภรรยาไป วันนั้น วันนี้ท่านก็ต้องมีลูก ท่านก็ต้องมี ลูกมีเต้ามี ไม่ได้บวช แต่พอเขาเอาภรรยาไปแล้วท่านก็เลยมีเวลา ทิ้งโลกออกมาบวชได้มาปฏิบัติอย่างเต็มที่จนได้พ้นจากโลกได้ อันนี้คือคนที่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส นะ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสทำให้ตัวเองสงบและมีความสุขขึ้น นะ นั้นคนจะคิดได้นะมีมีน้อย พวกเราเหมือนกันเนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ย ทำมาหากินทำมาหากิน สุดท้ายก็ตายไปที่ก็เป็นของลูกของหลาน ลูกหลานก็ให้ลูกหลานสืบต่อกันไปก็ตายไปขายบ้างทิ้งบ้าง วิบัติบ้างเจริญบ้าง เป็นอยู่เช่นนี้ นะ เราจะเป็นผีปู่ย่าตายายเฝ้าที่เฝ้าทางเฝ้าสมบัติหรือ นะไม่ไปสวรรค์ชั้นฟ้าไปนิพพานกัน ยังจะมาวนเวียนอยู่กับทรัพย์สมบัติ วนเวียนอยู่กับทุกข์อยู่กับไร่นาสาโท ไม่มีประโยชน์ นะ นั้นก็ขอให้จงพยายาม เรามารู้ธรรมะได้ศึกษาธรรมะแล้วก็ให้ภาวนา พุทโธพุทโธก็ยังดีก่อนหลับก่อนนอน อย่ายึดติดสิ่งใดในโลกนี้ พอเรายึดอะไรอันนั้นก็ให้โทษให้ทุกข์แก่เรา ให้ยึดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธนี่แหละ เวลาตายก็ตายกับลมนี่แหละ ไม่ตายก็อย่างอื่นหรอก ลมเข้าไม่ออกก็ตายลมออกไม่เข้ามันก็ตาย นะ ตายช้าตายเร็วมันก็ตาย นั้นอย่าลืมว่าเราต้องตาย เมื่อตายไปแล้วไม่มีใครไปกับเรา นะ ต่อไปรับพรนะ